สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ topic วันนี้ค่ะ ภายในใจที่ร้อนรุ่มของเขาตอนนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใช้ทาโรตจิ๋วเหมือนเดิมนะคะ กับ topic นี้ของเรานะ ภายในใจที่ร้อนรุ่มของเขาตอนนี้ คืออะไรนะคะภายในใจที่ร้อนรุ่มของเขาตอนนี้คืออะไรคะว้าว ราชินีเหรียญค่ะ คือคุณนี่เองนะคะ สี่ดาบ อืมว้าว สิบดาบ ตัวตนของคุณเป็นราชินีเหรียญนะคะ คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง มีอะไรคุณไม่บอกเขา ไม่พูด ไม่หือไม่อือนะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันนิ่งห่างและจบและนาน เป็นเดือนหลายเดือน หนึ่งไม้เท้านะคะ แน่นอนค่ะภายในใจที่เขาที่ร้อนรุ่มของเขาตอนนี้คืออะไร คือความนิ่งเงียบของคุณ คือความนิ่งเงียบ คือความห่าง คืออุปสรรค สิ่งที่คุณตัดจบมา สิ่งที่คุณถอยมา ตัดจบมา แล้วคุณก็เก็บอะไรบางสิ่งบางอย่าง เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างเรียบร้อยแล้ว ทำให้รู้สึกว่าความร้อนรุ่มของเขานั้นน่ะ หนึ่งไม้เท้า มันจะจุดไฟในความสัมพันธ์จุดไฟในการสร้าง conversation การพูดคุยหรือว่าการปรับจูน balance เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาได้ไหมนะคะ สองเหรียญคือเขา เขายังมีคุณอยู่ใน ในความรู้สึกแล้วก็หัวใจเห็นไหมคะ ราชินีเหรียญ สองเหรียญที่แบบคอย balance อารมณ์แล้วก็ความคิดความรู้สึกของตัวเองไม่ให้มันร้อนรุ่มด้วยความคิดถึงคุณด้วยประเด็นอะไรต่างๆระหว่างคุณและเขาที่มีการห่างหรือจบไปหรือนิ่งไปจะสร้าง conversation การติดต่อได้ยังไงการคุยการส่งข้อความหาการมาพบเจอได้ยังไงความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ยังไงจะปรับความเข้าใจได้ไหมนะคะหรือว่าจะเคลียร์ได้หรือเปล่าจะจะสามารถที่จะมาเจอกันได้ไหมหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันได้หรือเปล่าสามเหรียญนะคะสามเหรียญคือการคุยเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบในอนาคตจะมีโอกาสมีความหวังที่จะได้ตกลงในความสัมพันธ์กันไหมได้กลับมาเจอได้กลับมาคุยได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือเปล่าอยากวางแผนอนาคตกับคุณอยากคุยอยากเจรจาปรึกษาหารือพูดคุยกับคุณนั่นเองนะคะ จะมีโอกาสได้คุยกับคุณไหม สามไม้เท้านะคะ รออย่างใจจดใจจ่อ รออย่างมีความหวัง นะคะ ว่าจะได้มีโอกาสมาเจอกับคุณ ขยับสถานะ คุยปรึกษาหารือเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขา จะเจอกับคุณได้ไหมในอนาคต จะส่งข้อความหาได้ไหม รู้สึกว่ายังไม่ท้อและไม่ถอยง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะว่าความรู้สึกในใจมันร้อนรุ่มเหลือเกินนะคะ อัศวินไม้เท้า แล้วก็อัศวินดาบค่ะ สู้ต่อ ใจสู้ต่อแม้มีอุปสรรคนะคะ โดยอัศวินดาบพร้อมที่จะแบบลุยเข้ามา คุยกันต่อหน้าต่อตา คุยกันตรงๆ คุยอย่างมีเหตุผล คุยอย่างเป็นผู้ใหญ่นะคะ เคลียร์และสะสางปัญหาและประเด็นที่มันจบ มันนิ่ง มันค้างคากันอยู่ หรือว่า คุยกับคุณอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากคุยกับคุณมากมากๆเลย แล้วก็อยากเปิดใจ หนึ่งดาบ อยากส่งข้อความหา อยากชัดเจน อะไรที่มันคลุมเครืออยากชัดเจนมากๆ เห็นไหมคะ หนึ่งดาบ อัศวินดาบ พร้อมที่จะ ลุยนะ พร้อมที่จะก้าวเข้ามาในการเผชิญหน้าคุยกับคุณตรงๆ ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าความร้อนรุ่มในใจกลัวว่าจะเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะ ปิดตาย ปิดกั้นความรู้สึกของเขาแล้ว แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าคุณปิดกั้นความรู้สึกหรือว่าการสนทนากับเขาเหมือนกันนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามันจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้งหรือเปล่า มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจพูดคุยและจูนในความสัมพันธ์กันอีกได้หรือเปล่านะคะ สิบไม้เท้า เพราะฉะนั้นตั้งตารอแล้วก็ใจจดหมดใจจ่อเหมือนกัน คุณอาจจะได้รับข้อความนะคะ จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าเป็นข่าวคราวเซอร์ไพรส์ หรือว่าข้อความเซอร์ไพรส์ที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝันที่จะได้จากเขานะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าห่างหายไปนานแล้วหลายเดือนแล้วอยู่ๆก็ติดต่อข้อความมาส่งข้อความมาทำให้คุณเอะใจหรือว่าแปลกใจหรือว่าการเดินทางเซอร์ไพรส์มาพบเจอนะคะ ด้วยความที่ว่า มัน มัน มันมีความนิ่งความกลัวมากมายที่แบบโดนนิ่งโดนคุณตัดจบออกมาแล้ว โดนคุณห่างออกมาแล้ว ทำให้รู้สึกว่าจะหาวิธีได้ยังไง เหมือนกับมุ่งหน้ารอไปถึงอนาคตเลยทีเดียว นะคะ พร้อมที่จะแบบ สู้กับอุปสรรค สู้กับความรู้สึกของตัวเองภายในใจของตัวเองอะค่ะ ให้ได้เข้ามาคุยกับคุณ แล้วก็ชัดเจนในความสัมพันธ์ เคลียร์ตกลงว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ นะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้ คุยกันด้วยเหตุและผลเลยว่าเขาก็อยากที่จะแบบคุยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันกับคุณแบบต่อหน้าเลย คุยกันตรงๆต่อหน้าไม่เอาคุยกันแบบ เอ่อ ส่งข้อความแบบนั้น อาจจะส่งข้อความมานัดเจออะไรแบบนี้ก่อนไหม แล้วก็มาคุยกันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากอยากเคลียร์และอยากคุยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากเอาชนะหัวใจของคุณด้วย การปรับการจูนความรู้สึกระหว่างคุณและเขาก่อนหน้านี้ที่มีที่มีประเด็นกันนะคะ นี่คือ ภายในใจที่ร้อนรุ่มของเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ อยากส่งข้อความหา ถ้าเขาส่งหาคุณแล้วแล้วคุณอ่านแล้วไม่ตอบหรือ เอ่อ อาจจะ คุณอาจจะส่งไปแล้วแล้วเขาไม่ตอบก่อนหน้านี้หรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคะ ทำให้รู้สึกว่า ตอนนี้สิ่งที่มัน มัน มันร้อนรุ่มอะกับสิ่งที่แบบ อาจจะต้องสลับพลังงานกันนะคะ ระหว่าง ระหว่างเราและเขา เพราะฉะนั้น แน่นอนการที่จะอะไรที่มันห่างไปแล้ว มันนิ่งไปแล้ว มันมีประเด็นไปแล้ว การที่จะได้เจอกันอีกครั้ง มีความคิดมาก คิดเยอะ มีความประหม่าเหมือนกันนะคะ ว่าคุณจะ จะได้ จะได้เจอคุณไหม คุณจะ มาเจอกับเขา มาคุยกับเขา มาเจอกับเขาหรือเปล่า แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ไหม แต่เขารู้สึกว่าไม่ ไม่ถอยนะ แม้ว่าผลลัพธ์มันออกมามันจะเป็นยังไงก็ตาม ฉันก็ไม่ถอยง่ายๆนะคะ รอคอย เข้ามาชัดเจนและคุย กับคุณนะคะ นี่คือภายในใจที่ร้อนรุ่มของเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ อยากที่จะ เข้ามาคุยกับคุณแบบต่อหน้าชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วก็เคลียร์ ตกลงในความสัมพันธ์ค่ะ ว่าจะเป็นไปกันได้หรือเปล่า I feel you นะคะ เขารู้สึกถึงคุณถึงแม้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะผ่านมาแล้วนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะ มันมีความนิ่งๆห่างๆ ความจบ ลงนะคะ สี่ดาบแล้วก็ สิบดาบ The timing just weren't right for us นะคะ เวลามันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราสองคน ขออีกสักใบค่ะ I'm not available นะคะ ตอนนี้เขายังไม่ว่างเลยนะคะ หรือคนคนนี้ยุ่ง busy เรื่องงาน เรื่องปัญหาชีวิตส่วนตัว หรือว่าอุปสรรคระหว่างคุณและเขาหรือเปล่า ขออีกสักใบ I lost myself นะคะ ด้านหลังเป็นอะไรเอ่ย อืม You came closer than anyone เขาให้คุณมาใกล้เขามากกว่าคนอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็เขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง บางครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ เวลาที่แบบ เวลาที่ ที่คิดถึงคุณ เวลาที่รู้สึกถึงคุณ มันรู้สึกว่าบางทีอะ พลังงานของตัวเองมันจดจ่อในเรื่องของคุณมากเกินไป มันก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะคะ ทำให้รู้สึกว่าคุณยังคงอยู่ภายในใจแล้วก็ความรู้สึกของเขา และถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะได้คุยได้เคลียร์ได้ชัดเจนได้สะสาง สิ่งที่มันห่างมันนิ่งหรือว่าจบประเด็นไปที่เขายังไม่ได้คุยหรือว่ามีอะไรที่อยากที่จะคุย กับคุณนะคะ ในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ กับภายในใจที่ร้อนรุ่มของเขาตอนนี้คืออะไรนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ